เริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ แต่ไม่แน่ใจตัวเอง ว่าตัวเองอ่ะจะเป็นคนสำเร็จไหม หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานแบบนี้ได้ไหม หรือว่าไปไล่ดูดวงนะ ว่าใครดูดวงแม่นอะไรอย่างนี้ ดูว่าตัวเองเหมาะในการเป็นคนที่จะขายของไหม หรือว่ารับข้าราชการไหม หรือว่าเอกชนไหม รัฐวิสาหกิจไหม ขายที่ดินได้ไหม หรือว่าขายอะไรได้ไหม ครูบอกเลยนะว่าทุกอย่างที่คุณกำลังอยากทำฝั่งตรงข้าม เขาก็อยากร่วมด้วย เช่น ถ้าคุณอยากขายอะไร ลูกค้าเขาก็อยากซื้อของของคุณ ทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีขาในการดำเนินงาน เช่น คุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณมีไอเดียแล่นน่ะ แล่นแบบแปลกๆแบบไม่เคยทำมาก่อนเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลจะเริ่มทำงานแล้ว แล้วก็ ทุกอย่างไอเดียที่พรั่งพรูต้องการขา คุณต้องการลูกค้า ลูกค้าก็ต้องการคุณเช่นเดียวกัน หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นเขาเรียกว่าพลังงานที่ใกล้เคียงกันนะคะ มันจะดึงดูดเข้ามาหากันเหมือนที่ครูบอก อะไรก็ตามที่มันใช่ มันจะดึงดูดเข้ามาหากัน อะไรที่ไม่ใช่ มันจะถูกผลักออกไป ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามไปดึงในสิ่งที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณ มันก็จะบอกว่ามันจะพยายาม คุณฟังให้ดีนะ มันจะพยายามทำทุกวิถีทางที่มันจะออกชีวิต ที่มันจะออกจากชีวิตคุณไปให้ได้ ไม่ว่ามันจะไกลแสนไกลขนาดไหน มันจะวิ่งหนีคุณ ดั่งความรักก็เช่นกัน ถ้ามันไม่ใช่ คุณดึงให้ตาย ดึงดูดให้ตาย มันก็จะวิ่งออกจากชีวิตคุณไปด้วยความรวดเร็ว แล้วก็วิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะทำได้เลย แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ใช่ มันเป็นของของฉัน และมันเป็นสิ่งที่ใช่ พลังงานตัวเนี้ย มัน Amazing มากนะ มหัศจรรย์มากนะ เมื่อก่อนไม่เคยได้เรียนรู้ พอเรียนรู้แล้วเนี่ย พอทดลองอะไรที่มันใช่ มันก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหากันเช่นเดียวกันค่ะทุกคน มหัศจรรย์จริงๆเลย โลกใบนี้ ไม่เชื่อคุณลองทำดู คุณ อะไรที่มันเป็นความที่คุณคิดไอเดียอะไรมาเนี่ย คุณอย่าได้ไปกลัวมัน คุณเริ่มลงมือทำให้ได้ก่อน ชนะจิตใจตัวเองให้ได้ก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดในทุกๆอย่าง ฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องการคุณเช่นเดียวกัน เช่นทุกวันนี้คุณคิดว่าคุณจะเปิดอะไรสักอย่างหนึ่ง จะมีใครมาใช้บริการฉันไหม อย่างเช่นที่ครูเห็นนะ อันนี้ก็คือค่อนข้างจะเป็นการบริการที่ค่อนข้างไกลตัวนิดนึง อย่างเช่น การนวดหัวศีรษะหรือบำบัดศีรษะในศาสตร์จีนอะคือเขาใช้วิธีการนวดแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ผมของเราหรือหัวของเราอ่ะมันจะอยู่เช่นบริเวณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นศาสตร์จีนของเขาที่เขาแบบมีมานานแล้วแล้วก็ต้องไปลงทุนบินไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็ค่าเรียนก็แพงมากพอมาเปิดที่ประเทศไทยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่คุณเชื่อไหมว่าแรงดึงดูดมันมีจริงนะคุณคิดจะทำอะไรแปลกๆแล้วคุณเปิดมา ลูกค้าก็ต้องการคุณเช่นกันเมื่อไหร่จะมาเปิดแบบนี้ของดีๆแบบนี้เมื่อไหร่จะมาเปิดสักที คุณเปิดอะไรก็จะมีลูกค้ากลุ่มนั้นและที่สำคัญ ถ้าอยากขายดีนะคะ ให้คุณวันนี้บอกความลับเยอะมากเลยนะเหมือนไปเรียนในคอร์สเลยนะคะ ให้คุณหาหน้าน้ำที่ใช่ เช่น คุณขายน้ำ คุณ ไปขายแบบที่ปกติอะ ร้านน้ำเต็มไปหมดเลยอะจะมีคนสนใจคุณไหมคะ แต่ถ้าคุณไปขายตรงที่เขาวิ่งแข่งกันอะ แล้วเขาเหนื่อยอะเขาออกมาปุ๊บเขาต้องรีบซื้อน้ำคุณกินเลยหรือบางสถานที่มันคือเรียกว่าสินค้านั้นมันมีความจำเป็นกับเขาอะ แค่ คือมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้ามันจำเป็นสำหรับเขามากๆเลยที่เขาต้องใช้อ่ะ หน้าน้ำที่ใช่คุณหาให้เจอ มันจะเป็นอะไรที่ขายง่ายมากๆเลยไม่ใช่ เมื่อก่อนเนี้ย เขาจะขายแบบว่าประเทศเราอะนะจะขายแบบสินค้าแบบเดียวกันแล้วก็ขายเรียงตัว9ชิ้น9ล้าน10ล้านอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยก็ไม่มีความโดดเด่นและแตกต่างไม่รู้ว่าจะ ซื้อใครถูกต้องไหมคะเช่นของฝากก็ติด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 กันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ขายอะไรก็ได้ที่ไปยังหน้าน้ำที่ใช่ แล้วก็ พอเจอหน้าน้ำที่ใช่แล้วให้ปักหมุดการตลาดมันตรงนั้นเลย แล้วคุณจะขายง่ายมากๆ เช่น ครูมีเสื้อผ้าสาวอวบครูนี่ถือเป็นร้านใหญ่ใน Shopee นะมีทั้งหมด